สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ วันนี้พาชมที่ดินสวนเกษตรค่ะ นี่นะคะ ปรับถมพัฒนาเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมปลูกบ้าน พิกัดอยู่ที่ตำบลพรหมณีค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เนื้อที่3ไร่นะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง ทำเลดีค่ะ ติดถนนสาธารณะนะคะ ไฟฟ้า3เฟส แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เข้ามาจากถนนรังสิตนครนายก ด้านนี้นะคะ ไปแยกสุพรรณิกาเนี่ย เข้ามาจากแยกสุพรรณิกาเพียง2กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ทำเลดีมากๆค่ะเดินทางจากกรุงเทพก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะก็ถึงแล้วค่ะ เนื้อที่3ไร่ ราคาขายยกแปลง 3,900,000 บาท เฉลี่ยไร่ละ 1,300,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ชมนะคะ ที่ดินนะคะ เริ่มจากเสาไฟฟ้าตรงนี้นี่เสาไฟฟ้าตรงนี้นะคะเสาไฟฟ้าตรงนี้ หน้ากว้าง 45 เมตรค่ะ มาถึงคันดินตรงนี้นะคะ 45 เมตร ด้านหลัง ด้านข้างค่ะ ด้านข้างลึกลงไป 135 เมตรโดยประมาณนะคะ ที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยค่ะ มีการขุด บ่อไว้นะคะ ด้านหลังเป็นที่นานะคะ ด้านหน้าถมพร้อมปลูกบ้านเลยค่ะ ถมไว้แน่นมากๆเลยนะคะ นี่บรรยากาศโดยรอบได้วิวภูเขาด้วยนะคะ วิวเขาสวยมากๆนี่มาจากแยกสุพรรณิกาถนนรังสิตนครนายกนะคะ ด้านนี้ เข้าออกสะดวกค่ะ เข้าออกได้2ทาง ด้านนี้ก็ออกถนนรังสิตนครนายกไปเมืองนครนายกไปตำบลท่าช้างนะคะ ห่างจากเมืองนครนายกประมาณ 5-6 กิโลเมตรค่ะ บรรยากาศสงบค่ะ มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ นี่แนวเขตของเราตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ด้านหน้านี่เป็นลำรางสาธารณะนะคะ นี่นะคะ ที่ดินของเราค่ะ เรียกว่าพร้อมปลูกบ้านเลยค่ะตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ3ไร่ 3,900,000 บาทค่ะ ราคานี้ก็เป็นราคาเจ้าของค่ะ ต่อรองกับเจ้าของได้นะคะ ตรงนี้ก็ปลูกมะดันไว้ค่ะมะดันมะม่วงขนุนต้นกล้วยค่ะ สิ่งปลูกสร้างนี้ไม่ได้ให้นะสิ่งปลูกสร้างนี้รื้อไปค่ะ มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อนะคะ มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อ บ่อน้ำนี่ประมาณสัก3 งาน แต่บ่อน้ำไม่ลึกนะคะก็ ขุดดินมาถมด้านบนนี้ค่ะบ่อน้ำไม่ลึก พาไปชมบ่อน้ำนะคะ บ่อก็ตกแต่งไว้อย่างสวยเลยค่ะแล้วก็ปลูกต้นไม้เนี่ยโดยรอบเลยนะคะ ด้านบนเป็นต้นกล้วยและมะม่วงด้านล่าง ก็เป็นมะดันค่ะมะดันเนี่ยก็เอาไว้ยึดพื้นดินนะคะยึดหน้าดินค่ะ นี่แนวรั้วของเพื่อนบ้านนะคะ แนวรั้วของเพื่อนบ้านค่ะ รถยนต์สามารถขับเข้ามาข้างในได้เลยนะคะ นี่นะคะดินดีค่ะ ท่านใดสนใจนะคะก็นัดชมนะคะนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะเบอร์โทร 0910096124 และ 0910139988 ค่ะรายละเอียดและพิกัดจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังอีกนิดนึงนะคะนี่ค่ะด้านหลังสุดก็คือเป็นต้นกล้วยนั้นนะคะ เป็นแนวต้นกล้วยนั้น ตรงนี้เป็นที่นาค่ะ เป็นนานะคะ นี่นะคะไม่ลึกมากค่ะ แนวขอบบ่อนี่ปลูกต้นไม้ไว้สวยแล้วนะคะ แล้วที่ดินก็เป็นสี่เหลี่ยมด้วยค่ะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยง่ายต่อการวางแปลนค่ะ นี่ขอบบ่อด้านนี้ค่ะ โอ้ถมสูงมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่ดินสวนเกษตรค่ะแปลงนี้ ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะเนื้อที่3 ไร่เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงราคาขายยกแปลง 3,900,000 บาทค่ะเฉลี่ยไร่ละ 1,300,000 บาทนะคะที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมสวยๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจก็นัดชมที่ดินนะคะ เบอร์โทร 0910096124 และ 0910139988 2 เบอร์นี้เป็น ID Line นะคะ และสุดท้ายค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของที่ดินค่ะ ที่ให้โอกาสเราและทีมงานได้มาถ่ายทำการตลาดขายนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามและการรับชม ฝากแปลงนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินปลูกบ้านนะคะทำสวนเกษตรไว้พักผ่อน วันหยุดหรือว่าไว้พักผ่อนยามเกษียณนะคะ ค่ะวันนี้สาระทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ